สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนเนื้อหาของสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะครับ เป็นเรื่องของบทที่ สิบ เป็นเรื่องแนวคิดระบบเครือข่ายและก็การเชื่อมต่อนะครับ คำว่าเครือข่ายคืออะไร เครือข่ายก็คือการที่ระบบคอมพิวเตอร์ สอง เครื่องหรือ สอง ระบบ เป็นต้นไปนะครับ ก็คือเชื่อมโยงกันสื่อสารกันเพื่อส่งข้อมูลบางอย่างนะครับ ที่ช่วยให้เขาแบ่งปันข้อมูลกันได้ครับ ตรงนี้ จุดประสงค์ของเครือข่ายส่วนใหญ่ก็คือเพื่อให้บริการหรือแบ่งปันทรัพยากรซึ่งกันและกันนั่นแหละครับ ประมาณนี้ คราวนี้สถาปัตยกรรมที่จะใช้ในการเชื่อมโยงกันเนี่ยในระหว่างเครือข่ายจริงๆมันจะมีด้วยกันอยู่สองแบบ แบบแรกเขาเรียกว่า Network Client and Server ก็คือมีเครื่องลูกข่ายเครื่องแม่ข่ายเหมือนกับเวลาเราไปเข้าเว็บไซต์อย่างเงี้ยครับ เราไปเข้าเว็บไซต์ใช่ไหมครับ เราก็เป็นเบราว์เซอร์เราเราเปิด Google Chrome มานะ Google Chrome เราก็จะเป็นเครื่องลูกข่ายไปร้องขอเว็บไซต์ Google จากเครื่องแม่ข่ายแล้วเครื่องแม่ข่ายของ Google เนี่ยเขาก็จะส่งข้อมูลมาให้เรา อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นสถาปัตยกรรมที่ใช้กันปัจจุบันมันมีอีกแบบหนึ่งเรียกว่า peer to peer นะครับ แต่ว่าไม่ได้มีในสไลด์ครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้เป็นที่นิยมเท่าไหร่ในปัจจุบันก็คืออาจารย์เปิดให้ดูก็คือเป็น BitTorrent นะครับอาจารย์คิดว่าหลายๆคนอาจจะเคยดาวน์โหลดนะครับ ตัว BitTorrent peer to peer นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ search รูปให้ดูนะครับนะครับก็มันก็จะเป็นรูปเหมือนกับว่าประมาณว่าเนี่ยถ้าเป็น client server เนี่ยก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยลูกข่ายไปร้องขอจากเครื่องแม่ข่ายใช่ไหมครับ อย่างนี้แต่ว่าถ้าเป็น peer to peer เนี่ยก็คือแต่ละเครื่องก็เป็นทั้งเครื่องแม่ข่ายและเครื่องลูกข่าย แล้วก็เหมือนกับว่าแบ่งปันข้อมูลซึ่งกันและกันทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ คราวนี้เครือข่ายเนี่ยเวลาเขาแบ่งประเภทของเครือข่ายเนี่ยเขาสามารถแบ่งได้โดยหลักๆเลยนะครับ ก็คือแบ่งตามขนาด อันนี้พูดถึงตามขนาดเลยนะ ตามขนาดก็คือมีเครือข่ายท้องถิ่นและเครือข่ายแบบกว้าง เครือข่ายท้องถิ่นก็คือ local area network หรือเรียกว่า แลน นั่นเอง ส่วนเครือข่ายแบบกว้างที่เป็นกว้างเพราะมันมีคำว่า wide wide ที่แปลว่ากว้างอะเนาะ อันนี้ก็คือ wide area network หรือจะเรียกว่า แวน นะครับตรงนี้ฉะนั้นสองอย่างนี้ต่างกันยังไง โดยหลักๆเลยก็คือต่างกันที่ขนาดของบริเวณที่เขาครอบคลุม เช่น ถ้าเกิดเราบอกเราเครือข่ายเนี่ยเป็นของอ่าในมหาวิทยาลัยเราอย่างเดียว หรือเครือข่ายเป็นอินเทอร์เน็ตที่บ้านเราเนี่ยนั่นก็คือเป็น แลน นะ เป็นเครือข่ายท้องถิ่นภายใน แล้วเราบอกว่าเครือข่ายเนี่ยมันกว้างใหญ่เช่น เป็นของทั้งประเทศหรือเนี่ยมันก็จะคือเป็นบริเวณที่แบบกว้างขึ้นไปนะครับ ตรงนี้มันไม่จำเป็นต้องเป็นทั้งโลกเสมอไปนะครับ ตรงนี้ก็คือตรงนี้เรียกว่าเครือข่ายแบบกว้าง คราวนี้มันจะมีอีกนิยามคำหนึ่งคำหนึ่งนะครับ เป็นคำพิเศษก็คือคำว่า แมน นะครับ ตรงนี้มันย่อมาจาก Metropolitan นะครับ Area Network Metropolis หรือ Metropolitan เนี่ยอันนี้มันก็คือแปลว่าเมือง ก็คือเป็นเครือข่ายระดับเมือง เช่น อย่างเช่นแบบว่าเออเป็นเครือข่ายของเอ่อจังหวัดสุพรรณบุรีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นที่เราตั้งขึ้นมาว่าเออเป็นเครือข่ายที่แชร์กันระหว่างหน่วยงานราชการระหว่างในในจังหวัดสุพรรณบุรีโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่าเป็นแมนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ทุกวันนี้เราก็จะใช้ไม่แลนก็แวนไปเลยประมาณนี้นะครับอ่า คราวนี้รูปแบบการเชื่อมต่อสื่อสารเวลาเราบอกว่าข้อมูลมันจะส่งหากันเนี่ยมันก็จะมีวิธีการที่มันจะส่งหากันไปได้ครับ โดยหลักๆเลยเนี่ยมันก็จะส่งหากันได้วิธีการสองแบบคือแบบมีสายกับแบบ ไม่มีสายครับตรงนี้ตัวแบบมีสายเนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกเป็น Y ใช่ไหมเป็น Y เป็น Y เนี่ย วาย เอส นะครับตรงนี้ก็คือมีสายถ้าไร้สายก็ wireless ใช่ไหมตรงนี้ ถ้าถามว่าสองอย่างเนี่ยโดยหลักๆต่างกันยังไงครับแบบมีสายมันก็ พอทุกอย่างมันวิ่งมาในสายอ่ะมันก็เสถียรใช่ไหมครับความเร็วมันก็ดีความเร็วมันก็ไม่ตกนะครับตรงนี้ความเร็วมันก็เยอะไม่ว่าเราจะเจอในปัจจุบันว่า Wi-Fi จะโฆษณาว่าจะเร็วกว่า แลน แค่ไหนครับโดยทั่วไปแล้วความเสถียรเวลาวัดจริงๆอ่ะอย่าง Wi-Fi หกนะครับ Wi-Fi หกเนี่ยที่ออกใหม่ล่าสุดเขาบอกว่ามันเร็วกว่าสายซะอีกแต่ในความเป็นจริงที่อาจารย์ดูรีวิวมาหรืออะไรมาเนี่ยมันเอาจริงๆนะก็คือมันจะเร็วแต่ว่ามันอยู่ใกล้กันมากๆแต่ถ้าเกิดว่ามีตึกมีห้องอะไรบังเนี่ยหมดนะครับก็คือก็ยังช้ากว่าสายอยู่ดี สายเนี่ยพอทุกอย่างมันวิ่งไปในสายคลื่นรบกวนอะไรมันก็น้อยใช่ไหมครับมันก็เสถียร แต่แบบไร้สายมันก็ดีอย่างหนึ่งสมมุติว่าอะไรอ่ะเราติดตั้งเครือข่ายภายในออฟฟิศ เล็กๆเนี่ยเราไม่อยากจะเสียค่าเดินสายเราไม่ต้องการความเร็วของเครือข่ายอะไรมากมายเงี้ยเราก็สามารถใช้แบบเป็น wireless ได้หรือว่าเป็นเครือข่ายที่เหมือนกับเนี้ยมหาวิทยาลัยให้นักศึกษามาใช้ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าทุกคนต้องถือสายมากันเองแล้วก็มาหาช่องเสียบไปนั่งตามจุดที่มันมีช่องเสียบก็คงลำบากน่าดูครับ ฉะนั้นตัว wireless มันก็จะเหมาะกับตรงนั้นแต่ว่าแน่นอนว่า security หรือความปลอดภัยเนี่ยตัว wireless มันก็จะสู้ที่เป็นสายไม่ได้ไหมเป็นสายนะข้อมูลมันไม่รั่วมันไม่หลุดแต่ wireless เนี่ยข้อมูลมันฟุ้งอยู่ในอากาศมันอยู่ที่ว่าใครจะ ไปเขียนโปรแกรมไปดักจับข้อมูลมันมาได้อะไรประมาณนั้นนะครับตรงนี้ตอนนี้ ก่อนจะพูดถึงตัวพวกเครือข่ายหรือโปรโตคอลนะครับตรงนี้เนี่ยอาจารย์อยากจะพูดถึงของประวัติของอินเทอร์เน็ตก่อน อ่า จริงๆแล้วเวลาเราบอกว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเพราะว่าเนี่ยเราเห็นภาพมันคือของทั้งโลกใบนี้ถูกไหมครับ มันคือของโลกใบนี้เราเราอาจจะเคยจินตนาการไม่ออกว่าเอ้ย ว่าเอ้ยเราอาจจะจินตนาการไม่ออกว่าเอ้ยมันจะเริ่มต้นยังไงจริงๆถ้าคอมพิวเตอร์บนโลกใบนี้เราจินตนาการนี้ก่อนว่า ถ้าเราไม่เคยมีคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อเครือข่ายกันเลยครับ อ่ามันจะเริ่มเชื่อมต่อเป็นอินเทอร์เน็ตได้นะมันต้องเริ่มเชื่อมต่อกี่เครื่องแน่นอนมันก็ต้องเริ่มเชื่อมเชื่อมต่อจากสองเครื่องก่อนใช่ไหมแล้วค่อยๆขยายเป็นสามเครื่องสี่เครื่องไปเรื่อยๆ อินเทอร์เน็ตเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศอเมริกาครับก็คือเขาพยายามจะสร้างเครือข่ายขึ้นมาระหว่างส่งข้อมูลสื่อสารในรัฐของระหว่างยูทาห์กับ ยู ซี แอล เอ นะครับตรงนี้ตรงนี้เนี่ยก็คือเขาเรียกว่า ARPANET นะครับตั้งขึ้นมาตอนแรก ก็คือตั้งในช่วงสงครามโลกที่สองเลยว่าง่ายๆก็คือประมาณว่า จะหาทางส่งข้อมูลยังไงไม่ให้เยอรมันหรือว่าฮิตเลอร์มาดักจับข้อมูลได้นั่นแหละครับก็ตัวนี้แหละก็เลยเป็นตัว ARPANET ขึ้นมาเราก็ค่อยๆขยายไป เอ็ม ไอ ที ครับก็คืออยู่อีกซีกหนึ่งนั่นเองนะครับตรงนี้อยู่อยู่อีกซีกหนึ่งของซีกตะวันตกใช่ไหมของ ของฝั่งมหาของฝั่งทวีปอเมริกาครับตรงนี้ แล้วเขาค่อยๆแบบเออวิ่งมาแบบ node ระหว่างตรงกลางแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็ เชื่อมต่อกันนะครับ ก็อันนี้ของอเมริกาก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้พอจบสงครามโลกนะครับเขาก็กลายเป็นเครือข่ายที่วิ่งกันทั่วโลกเลย ฉะนั้น เราจะเห็นว่าคนที่คิดอินเทอร์เน็ตเนี่ยขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยก็คืออเมริกา เวลาเราบอกว่าเราอยากจะได้ชื่อเว็บไซต์อย่างเงี้ยครับ อย่างเว็บอันนี้คือ vox dot com นี้ใช่ไหม เราจะได้ชื่อเว็บไซต์นี้ขึ้นมาเนี่ยก็แปลว่ามันจะได้ก็ต่อเมื่อเราต้องไปสายจ่ายเงินให้กับอเมริกา เขาก็จะมี หน่วยงานที่จะจ่ายเงินแล้วก็รับจด domain name พวกนี้ก็คืออินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่บริการเนี่ยก็ต้องไปเสียค่าเช่าค่าเชื่อมต่อจากอเมริกานะตรงนี้ อเมริกามันก็เลยเป็นเจ้าโลกด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าอะไรเขามันควบคุมอินเทอร์เน็ตอยู่ในปัจจุบันนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ คราวนี้ เรากลับมาเรื่องของอ่าเวลาคอมพิวเตอร์มันจะเชื่อมโยงกันได้นะครับ แน่นอนมันก็เหมือนเราจะส่งจดหมายหาเพื่อนนะ เราก็ควรต้องรู้ที่อยู่ของเพื่อนใช่ไหมว่าเอ้ยเราจะส่งหาเพื่อนเนี่ย มีที่อยู่อะไรนะครับ ตรงที่อยู่ตรงนั้นนะเขาจะเรียกว่าเป็นที่อยู่เขาเรียกว่าเป็นที่อยู่หมายเลขประจำเครือข่าย หรือจะเรียกว่าที่อยู่ ไอ พี ก็ได้นะตรงนี้ เราก็จะมีการรูปแบบของการส่งข้อมูลไปแบบเป็นโปรโตคอล โปรโตคอลคือเป็นภาษาที่ตกลงกันระหว่างเครือข่าย แน่นอนพอเราใช้อินเทอร์เน็ตนะเขาจะเรียกว่า Internet Protocol ก็คือเป็นโปรโตคอลของอินเทอร์เน็ตนะก็คือเหมือนกับว่าเครื่องรู้เครื่องมืออินเทอร์เน็ตจะคุยกันรู้เรื่องได้ จะต้องวิ่งผ่าน Internet Protocol เท่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้ทีนี้รูปแบบการใช้งานใช้งานใช้งานตัวให้บริการตัวอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็มีรูปแบบอื่นๆ ก็อย่างเช่นว่าเป็นระบบดาวเทียมใช่ไหมครับก็สมัยก่อนก็มีนะแบบเน็ตที่บ้านอาจารย์อยู่บ้านอาจารย์อยู่ต่างจังหวัดกันด้านกันดารนะครับแบบไม่มีเน็ตไฟบงไฟเบอร์หรือว่า เอ ดี เอส แอล สมัยก่อนใช่ไหมครับก็คือมันก็มีแบบอินเทอร์เน็ตแบบพวกดาวเทียม เหมือนเราเราจะส่งข้อมูลว่าต้องการข้อมูลอะไรไปทางสายโทรศัพท์ จากนั้นดาวเทียมก็จะส่งข้อมูลขากลับมา ส่งมาที่จานรับดาวเทียมของเราอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ไม่ค่อยเป็นที่ popular เท่าไหร่เพราะว่ามันแพงแล้วก็มันก็ไม่ได้เร็วขึ้นอะไรขนาดนั้น ถัดมาก็เป็นโทรศัพท์รูปแบบของการเชื่อมต่อแบบโทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เราใช้กันอยู่นะครับ มีใครทัน อะไรนะ ไอตัว จี พี อาร์ เอส หรือ A ใช่ไหมครับ ตัวสมัยมือถือรุ่น อ่า Gen สอง ใช่ไหม สองจี อะไรพวกนี้ แต่ว่าตอนพวกนี้เราก็ใช้ สี่จี แล้วนะเราจะเราก็กำลังจะไป ห้าจี กันแล้วเนาะตรงนี้ คราวนี้ก็เราก็เริ่มต้นจากสมัยก่อนนะมันก็มีมือถืออยู่สองค่ายบนโลกนะ ก็คือ จี เอส เอ็ม กับ ซี ดี เอ็ม เอ จริงๆแล้วเนี่ย ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกค่ายไหน มันจะบอกว่าณวันนั้นนะสักยี่สิบปีที่แล้วนะครับถ้าถามว่า จี เอส เอ็ม เป็นยังไงเหรอ อืม เสียงห่วย คลื่นไม่ค่อยดี เอาง่ายๆ อ่า เวลาเราพูดโทรศัพท์นะครับ พูดในโทรศัพท์นะ พูดคำว่าตัว T นะครับ T Thailand หรือ P Peter เนี่ยครับ ยังเชื่อได้เลยว่ามันจะฟังได้ยากมาก แต่ว่าอย่างเงี้ยเสียงใน YouTube ในปัจจุบันเนี่ย พูด T หรือพูด P ฮะ เราก็ฟังออกใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนะฟังไม่ออกเลยนะ ก็คือเสียงมันห่วยมากนะครับ เลยเขาเลยต้องพูดเป็นพวกอะไรนะ พวก เป็นแบบเป็น T ฮะ T Thailand P Peter อะไรพวกนี้นะครับ พวก A Anderson เลยใช่ไหมที่เขาจะพยายามจะใช้คำพวกนี้เข้ามาเพื่อให้รู้ว่าเป็นตัวสะกดอะไร ส่วน ซี ดี เอ็ม เอ นั้น โอ้เสียงชัด ส่งได้ไกลโอ้ยดีมากเลยครับ ให้ทายครับว่าประเทศไทยเราใช้อะไรครับ ระหว่าง จี เอส เอ็ม กับ ซี ดี เอ็ม เอ โอ้แน่นอนนะครับ ประเทศไทยเราเจริญขนาดนี้นะ เราใช้ จี เอส เอ็ม ครับ เพราะอะไรก็คิดเอาเองนะ <laughs> ก็บริษัทไหนทำเครือข่าย จี เอส เอ็ม อยู่อะไรก็ประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้ โอเค แต่ทุกวันนี้มันก็พัฒนาขึ้นมาทั้ง ซี ดี เอ็ม เอ และ จี เอส เอ็ม เนี่ย พอมันเป็น สามจี มันก็ evolution อ่ะ มันเหมือนกับ มันก็กลืนเข้ามาอยู่อยู่ในตัวเดียวกันแล้ว ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้ว สมัยก่อนมันก็จะมี จี พี อาร์ เอส กับ Edge ใช่ไหมครับ แล้วก็มีพวก สามจี เข้ามาตัวนี้ ก็ตอนที่มันเป็น Edge กับ จี พี อาร์ เอส เนี่ย ซี ดี เอ็ม เอ ตรงเนี้ยเขาก็จะเป็น ซี ดี เอ็ม เอ สองพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ กับ สองพัน กับปี สองพัน เลยอะไรก็นานมากนะครับ ตรงนี้ เราก็ค่อยๆขยับมา แต่พอมันเป็น สามจี สี่จี เนี่ย มันเป็นอีกเครือข่ายหนึ่งที่พูดถึงแล้วก็คือ คือเสียงก็ส่วนเสียง ไอ้ Data ก็เป็นอีกอีกอันหนึ่งนะ ตรงนี้มันก็ไปเป็น เอช เอส พี เอ ก็คือ สามจี แล้วหลังๆมาก็ทำเป็น สามจุดห้าจี ที่เขาเรียกกันใช่ไหมเขาเขาก็แบบว่าเหมือนกับว่ามีตัว ยู เอ็ม ที เอส เข้ามาก็ทำให้เพิ่ม speed เพิ่มอะไรเข้ามาอย่างนี้ หลังจากนั้นเข้ามาก็มีพัฒนาเป็น สี่จี ก็เป็น แอล ที อี ครับ Long Term Evolution ใช่ไหมครับตัวนี้ ก็ทั้งคู่เนี่ยทั้ง จี เอส เอ็ม ซี ดี เอ็ม เอ มันก็เหมือนกันแหละนะครับตรงนี้ แล้วก็มีพวกเครือข่ายย่อยๆ พวก แอล ที อี ขีด A พวก Advanced อะไรเพื่อเพิ่มความเร็วเพิ่มอะไรพวกนี้ แต่แน่นอนว่าเดี๋ยวเราก็กำลังจะไป ห้าจี กันแล้ว อืม ต่อไปก็คือเป็นเครือข่ายวิทยุนะครับ เครือข่ายวิทยุเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ได้ส่งข้อมูลได้เร็วขนาดนั้น แต่ว่ามันจะเอาไว้ส่งข้อมูลที่ อยู่ระดับที่ใกล้ๆมากกว่า ก็คือคลื่นความถี่วิทยุที่เขาใช้กันเนี่ยก็จะสูง เอาง่ายๆอย่างปัจจุบันเนี่ยถ้าเราดูดูตัว Wi-Fi นะ ถ้าเราไปหาตัวสเปคเอ่อ access point อะไรเงี้ย มันจะมีอยู่สองคลื่นก็คือ สองจุดสี่ กิกกับ ห้า กิกใช่ไหมครับ ถามว่ามันต่างยังไง จริงๆแล้วก็ มันต่างตรงที่ว่า สองจุดสี่ กิกอ่ะมันเป็นคลื่นไมโครเวฟคำว่าคลื่นไมโครเวฟก็คืออีเตาไมโครเวฟอ่ะใช้คลื่นความถี่นี้ แต่เป็นแค่ว่าตัว access point กำลังมันต่ำมากนะมันโดยทั่วไป access point เมืองไทยเขาให้ขายนะกำลังอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง วัตต์ ก็บางเจ้าก็มีตุกติกหน่อยอาจจะขึ้นเป็น หนึ่ง วัตต์อันนี้นะก็เต็มที่แล้ว เคยได้ยินครับมือถือเขาบอก จี เอส เอ็ม สอง วัตต์นะไม่รู้ทันหรือเปล่านะ ก็นั่นแหละก็คือใช้กำลังสูงสุดของมือถือ สอง วัตต์งั้นบางคนใช้โทรศัพท์มือถือคุยนานๆจะปวดหัวเพราะว่าคลื่นมันแรง แต่ว่าเตาไมโครเวฟเราเท่าไหร่ครับ แปดร้อย วัตต์พันวัตต์มันความแรงมันต่างกันมากๆเลย ก็ สองจุดสี่ กิกเนี่ย มันก็ ใช้ได้ดีมาช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ว่าพอเหมือนกับว่ามันมีข้อเสียหลักๆเลยก็คือว่า มันค่อนข้างเป็นคลื่นที่ใช้เดียวกันกับคลื่นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้า พอเรามันผ่านอุปกรณ์ไฟฟ้าทีนึงโดนดูดโดนอะไรหมดเลย ลองคิดดูในในหอพักหอพักหนึ่งนะครับ จะมีสักกี่ห้องครับที่ไม่มีไมโครเวฟใช่ไหมก็ไปหมดแล้วครับเขาเลยมีคิดขึ้นออกมาก็คือคลื่นห้ากิกนะครับคลื่นห้ากิกก็เหมือนกับพยายามจะหลีกเล้นหลีกหนีเป็นความถี่ที่ double เข้ามาเพื่อที่จะหลีกหนีพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกนั้นแหละหลักๆก็คือพวกนั้นก็หลีกหนีออกมานะครับเดี๋ยวนี้ access point หลายๆตัวนะเขาก็ อ่าคือมือถือเราอ่ะมันจะใช้รุ่นใหม่ๆนะมันจะใช้ สองจุดห้า ก็ได้เอ้ย สองจุดสี่ กิกก็ได้ ห้า กิกก็ได้ Access Point บางตัวเนี่ยมันจะใช้มันจะปล่อยทั้ง สองจุดสี่ กิกและ ห้า กิกเขาจะมีวิธีการเขาเรียกว่า Wi-Fi Mesh นะครับก็คือ M E S H นะครับตรงนี้ จะสะกดก่อน M E S H นี่ครับเขาเรียกว่า Wi-Fi Mesh ก็คือเอาคลื่น สองจุดสี่ กิกบวกคลื่น ห้า กิกนะครับก็จะได้ความเร็วที่มันเยอะขึ้นนะครับเหมือนกับว่าอ่ะสี่ สองจุดสี่ กิกก็บางทีก็ไม่ดี ห้า กิกบางทีก็ไม่ดีเอาใช้มันทั้งคู่เลยแล้วกันเขาเรียกว่า mesh mesh ตัวนี้แปลว่ายุ่งเหยิงนะครับสมมุติเพื่อนเราคนหนึ่งมันดูวุ่นวายยุ่งเหยิงจริงๆเขาจะใช้คำว่า you are a mess นะครับก็แปลว่าแกเนี่ย ช่างวุ่นวายยุ่งเหยิงจริงๆเลยนะครับประมาณนี้โอเคเรากลับมาที่เนื้อหาของเรานะตรงนี้แน่นอนประโยชน์ของการใช้เครือข่ายเราก็พอจะชี้แจงแถลงไขได้ใช่ไหมครับก็ลองใส่เข้าไปในแบบฝึกหัดดูก็มีตั้งแต่ว่าใช้อุปกรณ์ร่วมกันใช้โปรแกรมร่วมกันแบ่งปันนะเราก็ประหยัดใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของการประยุกต์ใช้งานทางด้านธุรกิจส่งข้อมูลหากันอะไรเงี้ยทำระบบงานขึ้นมาที่แบบแชร์ระบบงานซึ่งกันและกันได้อะไรประมาณนี้ สุดท้ายก็สำหรับ วันนี้เนี่ยอาจารย์ก็มีทริคเล็กๆน้อยๆมาแนะนำพวกเรานะก็คือเป็นการแชร์ไฟล์ระหว่างเครื่องสองเครื่องหลายๆคนเนี่ย มีสมมติว่าเราอยู่ในหอพักเนี่ยเราจะเพื่อนเรามันโหลดหนังมาใช่ไหมหรือว่าโหลดเพลงมาเราอยากจะก๊อปมาจากเครื่องเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่อยากโหลดหรือว่าบางทีมีไฟล์งานจะแชร์กันเนี่ยแล้วเราจะแบ่งปันข้อมูลระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์สองเครื่องด้วยกันได้ยังไงดีถึงจะสามารถที่จะแบ่งปันกันได้ง่ายๆนะครับตรงนี้ ก็เบื้องต้นเนี่ยอาจารย์มีคอมพิวเตอร์อยู่เครื่องหนึ่งนะครับตรงนี้อาจารย์ก็ติ้งต่างขึ้นมาว่าเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องเปล่าๆเครื่องหนึ่งสมมติอาจารย์อยากต้องการจะแชร์ไฟล์ในห้องดาวน์โหลดอาจารย์ดาวน์โหลดอะไรมาอันนี้อาจารย์ดาวน์โหลดออฟฟิศมาใช่ไหมอาจารย์อยากจะแชร์ไฟล์ในห้องห้องเนี่ยให้เครื่องคอมพิวเตอร์อีกเครื่องเครื่องหนึ่งก็คืออันนี้นี่มันเป็นจออยู่ข้างในเนาะก็จะแชร์ให้เครื่องข้างนอกอย่างนี้นะครับตรงนี้มีวิธีการหรือขั้นตอนยังไงนะครับในการแชร์ไฟล์เริ่มต้นเลยเนี่ยเราจะแชร์ไฟล์ได้เนี่ย Windows สมัยปัจจุบันเนี่ย จะต้องให้คือจะไม่สามารถแชร์ไฟล์แบบโล่งๆแบบไม่มี username password จะต้องใส่ username password ก่อนทุกครั้งนะครับตรงนี้ฉะนั้นเราอาจจะคลิกที่ network ก่อนนะครับตรงนี้ แล้วก็เขาก็จะเขาก็จะบอกว่า network discovery เนี่ยมัน turn off อยู่นะครับตรงนี้เราให้เราเปิดมันครับตรงนี้ให้เราคลิกตรงแถบตรงนี้แล้วเลือก turn on ถ้าใครที่เคย turn on แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเราตอบ yes เลยครับตรงนี้ก็ให้ turn on network discovery ให้หมด ถึงจะแชร์ไฟล์ด้วยกันได้อันนี้คือ step ที่หนึ่งนะครับตรงนี้ก็คือถ้าถ้าเรากดแชร์ปุ๊บเนี่ยโอเคแล้วจากนั้นปุ๊บเราอยากจะแชร์ห้องอะไรแล้วก็ไปที่ห้องนั้นพอดีว่านี่มันเป็นเครื่องเปล่าๆไม่มีอะไรอาจารย์จะแชร์ห้องดาวน์โหลดแล้วกันนะครับคราวนี้เราจะแชร์ห้องดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าเราไม่สามารถเปิดแชร์ในสมัยแบบโบราณโบราณให้แบบ ใครจะเข้าใครใครเข้ามาก็เข้ามานะครับอย่างนี้เราก็ตั้งให้ read only แล้วไม่ต้องมาลบไฟล์เราแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเขาก็จะมีการใส่ username password วิธีการเนี่ยก็คือเราคลิกที่ start menu ครับพิมพ์ net plvis นะครับนี่ก็คือเป็น shortcut ง่ายที่สุดแล้ว ก็จะเข้ามาที่ตัว user account นะครับตรงนี้เราก็ add user account อันนี้อาจารย์มี user account อุทานอยู่ใช่ไหมตรงนี้อาจารย์ก็สร้างอีกอีกอันหนึ่งขึ้นมาคราวนี้ เราสามารถที่จะแชร์ แชร์อีเมลของเพื่อนได้ด้วยนะเช่น เราใส่อีเมลของเพื่อนเป็น Hotmail เอ็ม เอส เอ็น หรืออะไรพวกนี้เนี่ย เราก็สามารถที่ทำให้เพื่อนอ่ะเขาเข้ามาแชร์เขาเข้ามาในเครื่องเราได้ แต่มีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งว่าเครื่องเพื่อนน่ะคนเนี้ยที่เขาแชร์สมมติอาจารย์แชร์ไปที่อ่าสมมตินะอ่าอะไรนี่นะประวิทย์แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับไม่ไม่ใช่ประวิทย์นู่นนะครับสมมตินะ at hotmail dot com อย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราจะแชร์ให้ประวิทย์ได้ก็สามารถประวิทย์ต้องเคยล็อกอินที่เครื่องเรา ถ้ากดเรากด next ไปนะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน คราวนี้ก็เป็นความสะดวกแต่ว่าเขาต้องเคยมาใช้เครื่องเราด้วยอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่งั้นเครื่องก็จะไม่จำ password ของ account นี้ มีวิธีการหนึ่งที่จะใช้ได้ก็คือว่า อันนี้ก็ถ้าถ้าจะใช้ของประวิทย์ประวิทย์ต้องมาใช้เครื่องเราก่อนนะหนึ่งครั้ง เราจะแชร์ให้ประวิทย์ได้ แต่บางทีเราต้องการให้เขาแชร์เฉยแต่เราเราไม่ต้องการให้เขาเขาเขาเข้ามาใช้เครื่องเราอะเราก็กดตรงนี้ครับ sign in with Microsoft นะครับเราก็เลือก local account แล้วเราก็ใส่ user อื่นเข้าไป เช่นสมมตินะ share data แล้วกัน แล้วอาจารย์ก็ใส่รหัสผ่านไป สมมติอาจารย์ใส่เป็นหนึ่งสองสามสี่นะ ตรงนี้ คราวนี้มันต้องใส่รหัสผ่านเป็น hint เขาห้ามไม่ใส่ตัวเดียวกันคือหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยใส่ไม่ได้นะครับ มันก็จะ error เพราะว่ามันคืออันเดียวกับรหัสผ่านเนาะ อาจารย์ก็ใส่เป็นอย่างอื่น เช่น สี่สามสองหนึ่งแล้วกัน สี่สามสองหนึ่ง reverse อ่า อะไรประมาณนี้นะ ก็ให้ใส่ให้รู้เอาไว้ ปุ๊บเราก็กดไปได้ครับ เราก็จะได้บัญชีของ Share Data มา Share Data ก็เป็นผู้ใช้เป็น user ธรรมดาพอนะ ตรงนี้เราได้มาแล้วเราก็กดโอเคปิดไป จากนั้นอาจารย์อยากจะแชร์ห้องไหนห้องดาวน์โหลดใช่ไหมอาจารย์ก็ไปคลิกขวาที่ห้องดาวน์โหลดครับ เลือก property เราไปที่ sharing ครับ แล้วก็กดเดิมมันจะ not share อยู่ครับ มันจะแชร์อยู่ก็ไม่เป็นไรครับ เรากดขึ้นมาครับ แล้วเราก็ใส่ไป share data ก็คือ user ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กดปุ่ม add ถ้าไม่รู้ก็เลือกไอ้ตรงลูกศรตรงนี้แล้วก็หาใหม่ก็ได้ หรือจะสร้างอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็โอเคนะครับ ก็กดแชร์ไป เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว คราวนี้บางทีเนี่ยเวลาเครื่องเราต่อในเครือข่ายเยอะเช่นหอพักเนี่ย เราตั้งชื่อเครื่องเอาไว้เนี่ย บางทีมันจะคุยกันหากันไม่เจอ วิธีการคุยกันที่มีความเสถียรที่สุดก็คือคุยกันผ่านที่อยู่ ไอ พี อย่างที่บอกไปว่าโปรโตคอลอินเทอร์เน็ตเนาะเราต้องมีที่อยู่ที่จะคุยกันได้ ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องไปที่รูปคอมพิวเตอร์ตรงนี้ครับ ตรง Network ครับ คลิกขวาครับ เลือก Open Network Internet Setting นะครับ ตรงนี้ หรือ หรือว่าใครจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ เช่นว่าอาจารย์ปิดไปก่อนนะ หรือจะคลิกตรงคลิกขวาตรง Network ก็ได้ครับเลือก Property นะครับ อ่ะก็ได้นะครับตรงนี้ คราวนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเลือกตรงนี้มากด Ethernet ขึ้นมาก็การ์ดแลนของเราเนี่ย ก็จะมีที่ detail มันก็จะบอก ไอ พี address ของเครื่องเครื่องนี้ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งห้าสี่จุดหนึ่งสามสอง โอเค ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาอินเทอร์เน็ตข้างล่างนี้ก็ได้เหมือนกัน คลิกขวา Open Internet นะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็เลือกนี้ครับอ่า Change Adapter Option ครับ เราจะขึ้นอินเทอร์เน็ตศูนย์บางคนก็ขึ้นเป็น local area connection แล้วแต่ชื่อนะครับ ก็ว่ากันไป ก็คลิกขวา status นะครับ แล้วเราก็เลือก detail ก็จะเป็น ไอ พี address เหมือนกันเลยนะครับ เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดหนึ่งห้าสี่จุดหนึ่งสามสอง โอเค จากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ก็เปิดมาที่เครื่องของอาจารย์ในเครื่องเครื่องหนึ่งก็คืออันนี้อยู่ อันนี้มันคือเครื่องข้างในเนาะ นี่คือเครื่องข้างนอกนะครับ ตรงนี้อาจารย์มี สอง เครื่องอาจารย์ก็จำลองมา เราก็จะใส่เป็น backslash สองอัน backslash backslash หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งห้าสี่จุดหนึ่งสามสอง ครับ มันก็จะถามให้ใส่ username กับ password เราก็ใส่เป็น share data ใช่ไหมครับที่จะตั้งไว้รหัสผ่านเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ กดโอเคครับปุ๊บได้มาแล้วเข้า user เห็นไหมครับ มันก็จะมีห้องดาวน์โหลดมาให้เห็นไหมครับ ก็จะแชร์ได้แล้วครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เราก็สามารถที่จะแชร์ได้ สมมติว่าถ้าอยากจะยกเลิกการแชร์ก็ไม่ยากเลยนะตรงนี้เราก็ไอที่แชร์ไว้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราก็ไปเอาออกครับ คลิกขวาที่ดาวน์โหลดครับ property sharing ครับ แล้วก็กดแชร์ จากนั้น share data เนี่ยเรา remove ครับนี่กดปุ๊บเราก็ remove ตะกี้เนี่ยเราสามารถเลือกเป็น read หรือ read write ก็ได้ ถ้า read ก็คืออ่านอย่างเดียว ถ้า read write ก็คือสามารถที่จะ save หรือบันทึกลงไปได้ แน่นอนเขาเซฟบันทึกไปได้ก็แปลว่าเขาลบไฟล์เราได้ด้วยนะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง จากนั้นกดแชร์ครับ เสร็จแล้วครับเรียบร้อย พอเรายกเลิกการแชร์ไปใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยกดปุ๊บมันก็จะขึ้น error แล้วนี่ครับ cannot access แล้วเพราะว่าเราเอาสิทธิ์ออกไปเรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะครับ ก็ลองดู ก็เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ก็วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ